เอา
บอกแล้ว
อีมาถามไม่ต้อง JBL เลยบ่
เออโคตรปั้นอ่ะ
JBL หลามน่ะ JCB
โอ้กล้วย
อีมาท่า แล้ว มึงเชื่อมันแล้ว
JBL
แบทแมนมันวะ
โตดึงมาไหมโตดึงมาไหมดึงมาไหม
แบทแมน ดึงเอาได้
ดึงมาเลยตัวใดก็ดึงมาเหี้ยกูอยาก
แม่งคอยเล่นแกมันคือตำบันเทิงอย่างเรา
ฆ่า
ไอ้ลูกป้าลูกมาป้า
มาเฮ้ย
ลูก
ห่วง
ใจเย็นดี
มาป้าได้
เฮ้ยอารัมมากลาง
ดึง
ดึงเลยโอ๊ก
ว่ะ
สวยเฟิร์สบัต
โอ๊กยังไม่เดียวอุ้ยโอ๊ก
กูทำได้แล้ว
โอ้โหเสียเครื่องหลอดอ่ะเสียบับอ่ะเหี้ยโคตรเอา
สวย เอาซ้อนพระเจ้าไปแดกดิ
โอ๊กขออีกหาวิโอ๊ก
โอ้เสียงก็สูงแถววะ
เอ้าไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยถึงดัก
เฮ้ย
รับมาหรอ
เอาเมียมึงยันหยังอ่ะมึงกลัวอะไรวะ
โอ้กินนมแม่เปล่าเที่ยวออกไง
โอ้โหมันได้ซ้ำเอามัน
3 ทุ่มไม่เสียเมียนี่
นี่
ตัวหมาก2 ทุ่มกว่าหรอ
นี่
ขออีก5 วิขออีก5 วิใจเย็น
กูอยากได้เวลซี่แล้ววะเฮ้ย
เครื่องหลอดมันเครื่องหลอดด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์เลย
เรียบร้อยไง
เล่นแม่งเลยอ้าวไอ้สัตว์กลางทิศมอง
โดน
สวยสวยสวย
วิ่งไปใส่แล้ววะ
มาอีกแล้วอีเหี้ยนี่
โอ้กู ออกแล้วออกแล้วกูออกแล้ว
เขามาเตือนบุญแจก
กูออกแล้ว
อยู่
กูออกแล้วกูออกแล้ว
ถอยถอยถอยไปเนี่ยถอย
ไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กถอย
โอ้เจ็บ
เนี่ยถอยเนี่ยถอยเนี่ยเจ็บ
ไอ้โบ๊ทถอยกัน
ไอ้เชี่ยแม่งไงล่ำมันก็ติดตัววะ
ดูเรือน้ำดี
ว้าย
เฮ้ยดึงโอ้โห
บักตัวมึงดึงมาว่าหันตายกันเบิดเลย
โอ้บ่หอด
โอ้ไอ้เหี้ย
แต่บักตัวดึงถือว่าหันตายเบิด
อันเลือด แต่ละ
โอ้เรียนคน
เดือดได้ละ
มึงเบิ่งเรียนคนน่ารักไอ้เหี้ย
หาสงสารเนาะ
เลือดแต่ละคนไอ้เหี้ย
ลิงมาโบ๊ะแบะโบ๊ะแบะ
ทริปเปิลคิว
หายเบิด
ผมเคลียร์กลางให้กูเนี่ย
เฮ้ย กูนั่นมีรองเท้ามึงใจเย็น
คันบักตัวดึงถือไม่ชิบหายกันเบิด
เจ็บตีเกียร์ทาง
ถ้าลิงมาแหงตายก็
มันสิตายมันยังไปดึงเขาเสีย
ลิงนายลง
เลียดเขาเต็มบ่
แต่ดีอยู่สัวมันสั่น
เขาก็บึ้มย้อนแล้ว กูอยากได้วิวซี่ครับตอนนี้
อ๋อ
เอาไปเอาอีเขียนี่โอ้ได้ปะ
ไปได้เลย
ขอมังกรเหรอ
หากันอยู่
วันนี้เขียววันนี้เขียว
ปั้นมันหนา
เฮ้ยเอามาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ลิงว่ะลิงถอยถอยถอย
ถอยแม่ถอยแม่
เอ้า เมื่อกี้ข้ออีเขียนี่สิ
ถอยก่อนถอยก่อน
หลายตัวหลายตัว
ดึงไหมดึงไหมฝ่ายเคียคิว
เฝ้าเชี่ยคลิปมันจะเฝ้าเชี่ยคลิปบอกเลย
ตามสวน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 
ไอ้ฝ่ายไอ้ฝ่ายไอ้ฝ่าย กูท่านมีสกิล
นี่แม่นี่แม่เอานกก็นี่นกก็นี่ นกก็นี่มันบ่ออกมาก็จะไปบวกมันเอานกหรือมังกรนี่มา
เอ้ยเหี้ยกูเสือกโดนเพื่อน เหี้ย
อ้าว
มันยิงอันตีพอดี
ตามกู
กูค่อย
เหี้ย
อันนี้เป็นอมตะ
บาดว่ะ
ตามฉันเฮ้ย
เอามันคือเฮ็ดจังซั่น
เหลือมันคือเหลือหน่อยเดี๋ยววะเอามันนี่ เฮ้ยเอากลาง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 เฮ้ยเอา
มานี่
เดี๋ยวเราพอแท่นข่อยไปใส่อยู่
ล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อน
เอาสิเอาใส่มันเนี่ย
มันหนาตาม
ให้มันเนี่ยมันนอนที่ด่า
มันลงเอาไปยางไปเอาจอไปทางเนี่ย
เลียนไปเลียนมาเห็นเฮ้ยกูอยู่ซี่แล้วเฮ้ย
ไป
เอ้ยมันเอา
กลางกลาง
ไอ้
บับ
กลางกลาง
ฝ่าไอ้ฝ่า
ไปมันเอาบับไป
เฮ้ยกลางนี้มากลางนี้พี่แม่นี่แม่ลิงมันกำลังมา
ตัวไอ้ฝ่า
เสียหรอบ่
ใส่ข่อยพร้อมดิ
เฮ้ยอยู่ในนี่อยู่ในนี่
สิไปใช้มันนี่
เดี๋ยว
ดึงมันมาน่ะ
ลิงมันเดี๋ยวมา
เอา
นะ
เออสวย
ทำไมมัน
เออลิงมึงโดน
สวย ไปละลิงมาเด้อ
ไอ้ล็อกมัดล็อกล็อก
ลิงมา
อย่าตีอย่าตี
กูตี
ล็อกกูมันล็อกกู
อย่าตี
กูตีกูตีกูตี
ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูตี
โอ๊กใจเย็น
กูตีกูตีโอ้โห
ตามคนเด้อสู
มันดิแตง ลิงอยู่ไสวะ
ไอ้โอ๊กโดนอะไรโอ๊ก
เอามาไป
มึงดึงตัวไหนมาวะดึงยัง มันตายตายมันตายเชื่อไอ้เชื่อไอ้
ว่าตายมันดูดเลือดกูเรื่อยๆนี่
เชื่อไอ้มันตายเชื่อไอ้
บักโตมึงต้องเอาทัดเลียดนำหมดละ
ไอ้โอ๊ก ไอ้โอ๊กใส่ก่อน ไอ้โอ๊กไหนว่าระยะไกล
เชื่อไอ้มันตายบักตัวมึงสิลาดกูเนาะ
เฮ้ย ย้อนซาก
เก็บกดออก
กูล่วง
ไหวกูไหวโอ้ยอ้ย่างนี้
โอ ย
ไหวบ่ไหว
น่ะ
ไปดีไป
บ่
ไหวพวงบ่นี่เนี่ยน่ะมันมาส่วนแหม
ดีไปดี ดีลิงลิงลิง โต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 เขาบับ
แม่
โต
บัฟฟ้าบัฟฟ้าบัฟฟ้า
เก็บดักดักดัก
ตัวไหน
มี
อยู่ดัก
หาลิง
ตัวไหน
อีไวโอมากกว่า
หาลิงกัน
เออน่ะเอาขึ้นมา
นี่
เออโอ้เจ็บ
เอาขึ้นมาได้
มองเก้ามองเดิม
โอ้โห
ไม่
มันสิว่ามาวะ
นี่บ่นี่
ตายเดี๋ยวมึง
ไม่ได้ถามคนไหนคิวเนี่ยมางัน
มันจีราโดนเรื่องด้วยนะ
กูนี่แล้วกูนี่
เออน่ะ
สวยสวย
กูเตรียมว่างแผงโซลาร์เซลล์อยู่
ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมันเก็บโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวต้องหาคนตัดอีกรอบนึง
โอ้แจ้งเตือนขอโอ้อิหยังวะ
หาได้หลีลุ่มกูได้ซุ่มกว่ากันเลย
ดึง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 
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
ย
มันแค่สุย
จักวีวะ
เสียวแม่
เอานี่เอานี่รอมันรอมันรอมัน
กูอยากลิงยี่เข้านะ
นั่งหาที่มึงขอ
รอมันรอมัน
มึงจะมันมาอีกมึงจะมันมาอีก
รอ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 
2-1ไม่เจ็บ
เฮ้ยที่ลอกเอาไว้
เฮ้ย
จะสิหลอกว่าไม่
เฮ้ยนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โดนตายมึงตายมึงตายมานี่เหรอ
ไอ้พวก นี่
ไอ้พวก ไปมันกำลังมา
บักอ้วน
โอ้ยบักชิบ
กำลังมา
บักอ้วนเอ้ย
หาย
เอ้ยเอ้ยมังกรมังกรมังกรเฮ้ย
วัวขึ้นได้แล้วกูได้ขา
มา
กูได้อยู่วะกูได้วะ
ตัว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตีคลิป
ตีกลับมาแล้ว
ว่าอยู่ว่าเย็นแล้ว
อยู่ตีคลิป
ตีกลับมาแล้ว
มันล็อกไอ้
เกียร์ลิงมันขาข่อยแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนไปเกี่ยวเดือดกัน
มันบ่หลอกมึงหรอกมันสิหลอกกู
โอ้มันได้อีเกียร์ข่อยไป
อ้าวขอโทษ
เดี๋ยวกูพาเอาขึ้นมากูพาเอาขึ้นมา
ไอ้พวก
มึงมีหิวอยู่บ่
ใส่ไงมึงจะเอาไปเหรอ
กดหิวบ่ติด
เอาอีเกียร์ยังกลับมาแล้ว
เอา
กินบอกว่า
ช็อตคาตากูบอก
มันบ่เอา มาจะเอาอีเกียร์
เดี๋ยวก่อนยี่ไข่เดี๋ยวก่อนยี่ไข่นี่
แล้วมันก็กลับไปเอา
กดหิวหิวแล้วหิวแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
พ่อกูตายแล้ว
มันเดินด้วยเครื่องหลอดอะ
กินละ
ใกล้แตกไว้อีกเกีย
ดึงมา
แต่เรา
อ๋อ
ล็อกไว้จ้าตีแม่เลย
เลยนิดเดียว
เฮ้ยขอโทษไอ้เหี้ย
โย
บดคือบ่หลอกว่ะ
ตื่นว่า
มันลั่นมันลั่น
เดี๋ยวพวกเราสวนมันว่ะ
อ๋อมันเดินนะ โอ้ยหลอกขาไม่ถูก
นี่ไอ้ห่านี่เดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยมันจะมาลาดกูอ่ะไอ้เหี้ยสเต็ปกาก
มึงอยากต้องขาตัว เฮ้ยตัวตึงเนี่ย ลิงมาลิงมา
เอาล็อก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 
ลิงลิงมันสิเบะหัว
อ๋อ
หาที่เราเอาป้อม
เจ้าไหม ตายอยู่ในกันพวกเจ้า
ไปเลย พิกเกอร์โย
เรียบร้อย
พิกเกอร์โยเอาหนีไป
เอวเจ้าจะแบบจะไปไล่ที่สองไอ้โอ๊กมาน่าจะกูว่ามี
หนีไปพ่อหนุ่ม โอ้โหลิงเหยียบตาย
มึงบอกกูย่านดิมึงบอกกูย่านดิกูถามมึงเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาล็อกแก
โอ้ยพ่อหนุ่มเหยียบตาย
แล้วก็ต้องขาทิ้งก่อน
เหี้ยแม่ง
ใจเย็น
เลียนน่ะ
เฮ้ยมันมากลับอ่ะ
ดึงมันมาดีในพุ่ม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 ซ้ายมือ
บักโต บ่ซ้ำมึงเลย
พุ่มซ้ายมือโอ้โหคือบ่ดึงมันไปแล้ว
โอ้ตายยากเดียว
มันไปนั่นวน
มันถึงเนาะ
ไอ้พวกเจ้าก็ว่ากลับเรียนการ
ไปแค่กี่ไป
กูยืนคือยังเล่นกูอยู่เลยโอ้เคลียร์กลางยังลงมา
โอ้โหมึงบอกกูยางท่านมองมึงคิดว่าเฮ้ยวัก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 เอามัน
ทัน
ท่านก็เอา
ไอ้สตันแล้วไอ้สตัน
มาทางพี่มาโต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 ดัก
ไป
ไปไปไป
หน้ามัน
ไปไป
ไป
อ้วนมึงยังเร็วกันน่ะ
เจ้ามันยังใส่เอาไปยังบอกยังเลยนี่
ดึงดิล่ะ ดึงดิล่ะ
ดึงมาท่านใด
ดึง
มันอยู่ทางหลังมึงนี่แหม่เฮ้ยนี่แหม่
ตัวไหนเก่าเลยเนาะเฝ้าล็อกทำไม
โอ้
ล็อกบ่ทันหลังเนียน้
นี่แม่งมาอู เสียไปเลยเสียไปเลย
เสียเงินมึงเรียนบ่ทันเขา
ถ้ากูสิไปซอยเลียนไหน
เจ้าเนี่ย
ดีเลียนน่ะ
บักอ้วนเรียนบ่ทัน
เฮ้ยเอ้ยส
เอาล็อกแม่ล็อกแม่
เขาดึงมันทำไมดึงมันทำไม
ตันสตันสตัน
เออกูได้ตัดมันว่ะผู้ใดตัดมันวะ
โอ้โห ไอ้นี่นะ
มันอารัมอันตีเลยไหม
นั่นละแมงดึงบ่ถือไอ้เหี้ย
อันตีแล้วอันตีแล้ว
มือแต่แรกเราเดี๋ยวมากันตันมาเก็บไปยังเก็บ
ขา
ถึงรอบนี้มันก็ตัวมันเสีย
โอ้ดีตัวกูตาย
เขาบอกอย่าซื้อ
โอ้นั่น
ตี
รอสวนแมง
ยาดี
ยิ้วยิ้ว
โอ้
เลย
ไอโอ้ขากู
เนี่ยส่วนตัวล้วน
กูตี
ว่าไอ้โอ๊กมันจะมาทรมานไอ้โอ๊กเองถึงแล้ว
เอ้ยเอาป้อมสวนป้อมเลย
มันจะมาทรมาน
กูตี
โดน
กลางแตกกลางแตก
ไอโอ้ขากู
เออ แตก
แทงความสวยแทงความสวย
ว่าจะว่าตายเลยไหม
ไอ้โอ๊กมังกรตอนนี้
เฮ้ยห้อง
กลางแตกหรือเปล่า
ก็เสียงดังเหรอวะ
คน
จากเร็วความ
เสียงดัง
เข้าตัวเหรอ
กลางกลางเลย มันจะเสียงดังชิบหาย
<laughs> ตีตีกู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 ตี
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
หลักแมงมังกรเลยดิ
กูตีกูตีกูตีกูโอ้โหกู
ไปเอง โอ้ โหกดออกครับกดออกกดออก
กดออกครับกูกดออกครับ
มันโปครับมันโป
ไอ้เหี้ย
ก็อะไรโอ้ขากูหักเลย
เมียดมากลางแง่เมียด
มีไปเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ย
มี
ว่ามันเล่นกูอยู่หลังมัน
เมียง
กลางแตก
เมียดว่าอยู่เล่นตะเกียไอ้เหี้ยเอ
ว่าเป็นอันฟ้าแมง้เรียนไปเรียนมาอยู่
ย
น้ำมัน ดึงกูกันน่ะล็อกกูกันน่ะ
เอามันดีเอามันดีไอเลเตอร์
เรียกชื่อเปิดไว้อีก
โอ้โห
โอ้ยโซสั่นเกินไปมาสั่นเกินมาเก็บ
จีบงู
ว่ามันมึงดึงเข้ามากูดึงให้กู
อีก
แม่
แต่เลยว่าทำให้ว่ามันถืออยู่แต่มันสั่นพูด
เฮ้ยกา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 เฮ้ยล้างเอาเบิด
ล้างล้างล้าง
ไอ้รุ่นที่เอากลาง
เอาเบิดเลย
ล้างล้าง
ที่ล่าง
เอาเบิดเอาเบิดเบิดเบิดเอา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 
ล้างล้างล้าง
โดน
ฟันดูฟันดู
โดนพ่อมึงไอ้สัตว์มันล็อกกูจะตีดิอ่ะ กูตายล็อกลิงล็อกลิงล็อกลิงเอา
กูตี กูตีกูตี
นิ่ง
จุ๊บก
กูตีกูตีกูตี
ู
เอ้ยตายบ่ได้มีตายไอ้วงถอย
กูตีกูตีกูตี
ตายเบิดเลยเนี่ย
ไอ้วงถอย
กูตีกูตี
โอ้มสวนเลยเพื่อน
ไอ้วงมาดึง
กูตี
เอ้ยได้เบิดได้เบิดได้
มาให้ไอ้วง
โอ้ตายเบิด
เบิดได้เบิด
ไอ้วงมาดึงมาให้ไรละสวย
ร้อย
การปอบอย่างเดียวกูจังวะนี่
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ไอ้วงอีกตัวเดียวดิไอ้วงเก็บไอ้วงไป
กูล่วงอ่ะกูล่วงอ่ะไอ้เหี้ย
เบียดป้ามันเบียดป้าไอ้วงเบียด
คอยนี่ล่วง
กูล่วงไว้กูล่วงไว้โออ่ะเป็นไงอ่ะ
ป้าป้า
คอชิวโซ่จากบาทกันนะ
กูล่วงไว้โออ่ะ โหดปะล่ะ เดี๋ยวเจ๊ลางไปให้
เดี๋ยวให้เจ้าคิว
โอมกลางโอม
เดี๋ยวข่อยรับภูมิเดี๋ยวข่อยรับภูมิพอเคลียร์มา
นำมันเลย เรียบร้อยมึงคือมองเข่งไปหนึ่งที่
โอ้เจ็บไอ้รถ
กูล่วงแค่เหลี่ยเป็นไงโหดปะล่ะ
เขาต้องลวงแทงดี
โหดปะล่ะ
ไปแห้งลวงลิงเดี๋ยวเห็น
เอาบอบแดงเจ้า
เดี๋ยวเขาต้องลวงแทงดีโอเจอพิษสูตรแล้วดิ
เอาล่วงแทงบ่
แม่ครับ
จัดการสุดแข็งกันเนาะ
เฮ้ยตา
แม่เขาต้องจัด
เอามันนี่
นี้กูสิ
จุดแทงเขาก่อน
ดึงมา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 
กินคลิปกินคลิป เอ้ากินคลิป
โอ
เฮ้ยสวยสวยกูถอย
้จุ๊บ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 
เอวถอยเอวถอยมีอยู่มีอยู่
กูถอย
ดัก
เอวโอติวติ
เสียแล้ว
ไอตีไอตี
โอมีอยู่ไหนแล้วโอมีอยู่ไหนแล้ว ดึงอีกดึงอีกดึงอีกเฮ้ยวันนี้มายังวะ
เอาดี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  เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย
เอวมันดูเดือดเอวมันดูเดือดเอว
เอามันเลย
หน้าถือวัน
เขาต้องไปเ
ไอตีได้
ตีแล้ว
อวเขาต้องรักษาระยะห่างไว้เพราะมัน
ไอตีได้ ไอตีได้
เฮ้ยน่าจะตายแล้ว
เป็นโควิด เป็นโควิดเป็นโควิด
โอ้พี่สั้นมาถือตายเลย
เฮ้ยมาใส่มาใส่มันนี่มาใส่มาใส่มาใส่หมด
ไอ้เหี้ยบักเกียนี่บักเกียนี่บักเกีย
อื้อ
ว่า
ตาย
หือกูหูดกูเอา
โตโตฟังไว้โตตานี่กูสิว่าขา
ขอ บับขอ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 บับ
ไปนะ
ขอหลอกขอหลอก
เออตานี่กูสิว่าขา
กูไม่ได้กูกดออกกูไม่ได้กูกดออกโอเคกู
ได้
มาดีเลยน่าเก็บตายกู
บ่ออกละ
เจ็บ เจ็บอยู่ตรงนี้ว่ะ
ดึงมา ไว้
เอาไอ้
บายบายเอาไอ้เหี้ยกูเลยคิว
กดบ้าขาเลยดิ
กูอันตียังของกู
ไปบอกเลย
กูเลยได้คิว
บ่ตัวไปผ่อนเพลงลงอีกนะ
กลับบ้านวะ
บายบาย
คุยเสียสามทางอยู่แล้ว
เฮ้ยมันสิล็อกกูมันสิล็อกกู
เจ็บบนเจ็บ
เอาผ่อนลงที่สุดๆเลยเอาไอ้เหี้ยกูลืมมึง
นี่ก็ดีวะ
เดี๋ยวเอาลงอีก เอาลงเกือบสุดเลย
บักลิงมึงเป็นเหี้ยยังก็กูอ่ะกูไปแล้ว
งาน
บักลิงเหยียบตายมาสิช่วง
เอาถ้าได้บอมสี่ทางเหมือน
ดับเบิลเทส
มันมีสามทาง
ที่ทางยังตามนะ ที่ยังมองเจ้านี้
<laughs> บอมสามทางเออ
โอ้ อย่างเงี้ยกูตันวะโอ้ถึงดึง
เฮ้ยบอก
อ้าวเหี้ยลิงมาใส่นี่
บอกว่ามี
เออจังไหนก็ได้สามทางหรอวะ
มีล็อกบ่เลย มีล็อกบ่
เบิ่งลิงสิตายเบิ่งลิงสิตายเบิ่งลิงสิตาย
ล็อก
ตายเลยเจ้า
มึงอะตาย
ตายเองเจ้าตาย
ก็ตาย
ล็อกล็อกล็อก
เจ้าตายเองลองเกียร์ของเจ้าตายเองงู
เราก็ตาย
เรียบร้อย
โอ้
ไล่ต่อไปกับกู
กูก็ตาย
โหคอยกูได้ยิงเอ้ยไว้โวตาย คนโหดแรง
ไม่โอตายอย่าง
เอาเหี้ย โอ้บาแลกสามทางเลยอยู่ตามหันห้องกับบาแลกสามเหมือนวะโอ้
เขาตึง
เออมึงว่ากูสิบ่ขา
ไอ้โอ๊ก
มา
อะไร
ไอ้
แลกสาม
วะตัว
โอ๊กไอ้โบดฝ่ามาไอ้โอ๊กไอ้โบดฝ่ามา
ทางยิงอยู่คนเดียว
กูมาแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อมเอามันสิตายคลิปแล้ว
มันถืออันนี้ก็ที่ตายหรอ ไว้ได้แล้วนี่
บักโต บักโตซะเลยคิว
ขา
คลิปตีลิงสิตายเอา
ไอ้เหี้ยแม่งเทียมที่กูโตซ้ำก็ได้
เอ้แต่กูตีกระป๋อบางยิ่งมา
รอดากโอเมก้าฮีไปเลย
โอ้กูมันสิล็อกกู
อย่าอย่าอย่าบักโตมึงกับกันกู
มันสิล็อกกู
เอากันก็ได้
เนี่ย
เอาที่ละเอาที่ละ
เอานี่ ตีกัน
กู
ดากว่า
หยังวะไอ้โอ้
ดู ตุ๊บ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 
มึงมานี่ในคิวความไอ้พวกเก็บกดออเดอร์
ไว้ กูนี่สิกดออกก่อนเลย
เพลงนี้ไม่ใช่บ้าฟ้ามึงร้องไป
ดู
กูเหี้ยยังวะ
ทำหา
หยุดคู่ดาว
เขาจะมาดูดคู่ไว้มันเป็นแผนมันเป็นแผน
ตายไอ้สัตว์
เปิดดักไปแล้ว
เขาจะจบไปได้ว่าเปิดได้กี่บ่
ตายรัวๆ
จะเฝ้าจุบเด้อ
เอาจบเลยเป็นยัง
เดี๋ยวขอไปดึงครับปั๊มขอไปดึงครับปั๊มซุปมันอ่อนไกลๆกระปุกกระปุกดัก
เฝ้าไปใส่ เอาดากวัน
ดึงมันมา
ดึงแล้วดึงแล้ว
กูไปแล้วเด้อตู้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปก่อน ไปเปิด
ดู
ดู ได้เบิร์ดได้เบิร์ดของมันแล้วอย่างมานี่ได้เบิร์ด
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดอ่ะ
เกิน
เดี๋ยวอย่าเฝ้าให้กูได้เปิดดักอย่าจบอย่าจบเปิดดักก่อนไปเปิดดักก่อนไปเปิดดักก่อน
แม่งกูเอ็กซี 14 ไอ้
ไอ้โอ๊ก
มันจบแล้วคลิปตีโอ
ซุปเปอร์ฮิปไหม
้
โอ้กูพิมพ์กูประท่านนี่
มันจบแล้วคลิปตีแม่จาน
แม่งกูเอ็กซี14ไอ้เหี้ยคิวสองตัว
แต่กูเอาดากกูไม่ได้เปิดเลย
มันจบแล้วคลิปตีแม่จาน
อยู่ประกอบพี่ไว้น้องกูบอกไว้ก่อน
โอ้โห
มึงเจ้าอะไรขายกันไปละ
มึงดู
กูได้ขาตัวเดียว
มึง ดูใครจะได้มึงดูใครจะได้
เอาขายที่หนึ่งเสือ
อ้าว ใช่ป่ะ
กวนตีน
หยอก
ไอ้โอม
ไอ้พวกขี้
พี่จะเจ้าอะไรไอ้โอ๊กพี่จะเจ้าอะไร
เอ้ยแม่ แม่ไอ้โอมไป
โอ้
โอ๊ก
โอ้ก็
สองอ่ะ
กดออกกูเครียดข้างแม่ง
นะ ก็นะ ก็
คอยอีกวันนี้มึงสิมาค่อนเนี่ย
จากสั้นสองวะ
ก็
ข่อยตุกเงินได้
ก็
ไอ้พี่ไป
ในคอมสองมือสองนี่
ได้ยินปุ๊บ
มันเหลือคอมสามแล้ว
ก็
ก็เท่าไหร่แล้วนะ
กูไหลกูมูละ
แม่งไอ้สัตว์ที่ซี
กูไหลกู
ก็ธรรมดานะ
แต่กูไหลกูมูอ่ะ
กูที่ซีกูจะไม่เล่นอะไรตื่น
แพ้ 10ตาด้วยมือโซ่นี่
ไปที่หาใต้บนไอ้ที่สี่ไปที่หา
กูไอ้ที่
เกม